Hello my friend อัปเดตล่าสุดนะครับ พนัสก๋อยง่อนนะครับ เทาทองครับ สวยมากนะครับ ขอบตาดำหน่อยนะครับ นี่ฮะ พนัสก๋อยง่อนนะครับ จะเข้า 5 เดือนแล้วนะครับ ใกล้พร้อมผสมนะครับ เอาไปนี้สามารถปล่อยเดินกับตัวผู้ได้เลยนะครับ สวยๆ สีนี้มีตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ว่ากะว่าจะเก็บไว้นะครับ พัฒนาต่อ แต่ว่าตามสเต็ปตามอุดมการณ์นะครับ แนะนำให้ FC ก่อนนะครับ ถ้ายังอยู่กับผมก็รอขึ้นแท่นได้เลยนะครับ รายละเอียดนะครับ ก็ติดต่อมาทางไลน์นะครับ หรือว่าตรงคอมเมนต์นะครับ นี่ครับ สวยๆ จะ 5 เดือนแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมาเร็วหน่อยนะครับ ใกล้จะพร้อมผสม นี่สวยๆ นะครับ โอ้ย เทาทองนะครับ มีติดซุ้มนะครับ มีติดซุ้มดีนักแลนะครับ โอเคนะครับ ผมนำเสนอให้ก่อนนะครับ บอกไว้ก่อนว่าถ้าอยู่ผมจะเก็บไว้พัฒนาต่อนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ